กินต้มหอย น้ำจิ้มรสเด็ด
รสดุด
น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มรสเด็ด จิ้มหอยก่อน มาชูมานี่
หอย
สิได้เลย
หายบ่ดิ
โอ้ยฮอนฮอน
เอ้ย
หอยอ้วนพี่น้อง
ปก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 
ถ่ายขึ้นมาบ้าเนี่ย
อืม งับ หวานเจี๊ยบ
แซ่บหลาย อืมดูได้ยัง
อ่ะอีกหน่อยนึงอ่ะ หาเจอไปแล้วมันนี่ คนยังไงให้เนื้อหาย
หอนอ้วนๆเนี่ยพี่น้อง หอนอ้วนๆหอยอ่อนๆหอยอ้วนๆ บ่มีขี้เลย นะ มันคายออกไปแล้ว
งับ
อืมขาดผักนะ ไปเอาผักมาสักก้านนี่
หน่อยนึงอ่ะ เป็นไงหวานไหม
หวาน อร่อย ถ่ายถ่ายลงมานี่
เออเฮ้ย จ้วงจ้วงเข้าไป จิ้มซีฟู้ดเรา
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
งับ เฮ้ยพอแล้วยัง
อีกรอผัก
โอ้ย
กินรอผัก
เอากินเราผักก่อนนะคะ โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
อืม งับ อากาศเย็นๆหนาวๆ
เด็ดมาก พี่น้องดอก ขี่มันออกหมดละ ตุยน้ำจิ้มแซ่บๆเลย น้องหวานกับน้องเพชรเทศน้ำจิ้มพี่น้อง อืม อืมแซ่บหลาย อืม อืม
สักห้านาทีนะ
อืม
ถึงปะ
ไม่บอกให้เช้าจังเช้า
เออได้มากัน
อืม
คนท่าเมื่อยเหมือนกันนะคะ
เอออีกจังหน่อยพี่น้อง
เออ ลมก็แรงแรง
หอยจุ่ม
อะไร
หอยจุ่มหอยกระทะร้อน
หม้อหม้อ
อืมเนาะ แซ่บ อืม อืม
นะ
อืมอร่อยมาก
เออ อืม
โอเค